ค่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่ก็จะมา สอนในหัวข้อเรื่องระบบจำนวนจริงเนาะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่เป็นหัวใจสำคัญของคณิตศาสตร์ม.ต้นเลย ซึ่งจำนวนจริงเนี่ย มันก็จะแบ่งออกเป็นจำนวนตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะ และจำนวนตรรกยะเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นจำนวนเต็มกับเศษส่วน โดยพี่จะขอเพิ่มเติมนิดนึงนะ เพราะว่า บางโรงเรียนของน้องๆเนี่ยก็อาจจะ สัญลักษณ์ของจำนวนเต็มเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้แค่ตัว i เพราะมันอาจจะเป็นตัว z ได้ด้วย มันก็อาจจะเป็นตัว z ได้ด้วย แล้วจำนวนเต็มเนี่ยจะแบ่งออกเป็นจำนวนเต็มลบ เต็มศูนย์ แล้วก็เต็มบวก ซึ่งสัญลักษณ์การเขียนเนี่ยนอกจากจะเขียนเป็น i ลบ i 0 และ i บวกแล้วสามารถเขียนเป็น z ลบ z 0 และ z บวกได้ด้วย ส่วน i เนี่ยพี่ก็เขียนไว้ข้างๆนี้แล้วเนาะ ก็ตามชีท ที่น้องๆได้เห็นเลยเนาะ โดยพี่จะขอมาสอนในเรื่องของจำนวนตรรกยะก่อน ถ้าเท่าที่พี่ จะสรุปให้น้องๆได้ก็คือจำนวนตรรกยะเนี่ยเป็นจำนวนที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอย่างเช่น 3 ส่วน 10 2 ส่วน 8 9 ส่วน 16 1 ส่วน 1,000 อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือ ทุกจำนวนที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ก็คือเป็นจำนวนตรรกยะหมด แล้วทีนี้น้องๆถามว่าแล้วทศนิยมเนี่ยเขียนในรูปเศษส่วนได้เหรอคะ เพราะมันเป็นทศนิยม ถ้าน้องๆยังไม่แน่ใจเดี๋ยวพี่ก็จะมาทำให้ดู ก็อย่างเช่นในตัวอย่างนี้เลยเนาะ อย่าง 2.9 เนี่ยมันก็สามารถเขียนเป็น 29 ส่วน 10 ได้ใช่ไหม เพราะตามที่น้องๆเคยเรียนมาเนาะ ถ้าทศนิยม 1 ตำแหน่งจะแทนส่วน 10 ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ถามว่านับยังไงก็นับอย่างนี้เลยค่ะ 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง นับหลังจุดทศนิยมเท่านั้นนะคะ 3 ตำแหน่งก็คือ 1,000 พี่มีทริคการจำก็คือให้เรานับตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมตรงนี้ แล้วแทนด้วย 0 อย่างเช่นอันนี้ 3 ตำแหน่ง แสดงว่าส่วนเนี่ยจะต้องเป็น 0 3 ตัว เอาเผื่อน้องๆยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตเขียนให้ดูเพิ่มเติมเนาะ ก็อย่างเช่น 4.98 ก็ได้ 4.98 เลข 4.98 เนี่ยก็ข้างหลังจะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเนาะ ก็คือนับ ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 ตามที่พี่ได้ขีดเส้นใต้เลย ซึ่งอันนี้คือทศนิยม 2 ตำแหน่งใช่ไหม มันก็จะแทนด้วยเลข 0 ทั้งหมด 2 ตัวนั่นเองค่ะ ก็คือจะได้เป็น ส่วน 1 แล้วก็ 0 อีก 2 ตัว นะคะ ส่วนตัวเลขข้างบนถามว่ามาจากไหน ก็ถ้าน้องๆได้เรียนเรื่องทศนิยมมาแล้วก็คือ ข้างบนก็คือจะเป็นเลขตามตรงนี้เลยค่ะ ก็คือ 498 ก็คือเขียนรูปเศษส่วนได้นั่นเอง ทศนิยมเนาะ โอเค จบไป ต่อไปจำนวนอตรรกยะเนี่ยจะเป็นจำนวนที่ไม่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ อย่างเช่นแบบพวกทศนิยมซ้ำ น้องๆลองคิดดูว่าทศนิยมซ้ำเนี่ยมันจะเอามาเขียนในรูปเศษส่วนได้ยังไง มันแบบจะยาวใช่ไหมคะ เพราะว่าไอ้ส่วนข้างล่างเราจะต้องแทนด้วยไอ้100 1,000 10,000 อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทศนิยมซ้ำเราไม่สามารถระบุส่วนที่แน่ชัดได้ ทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าไอ้ทศนิยมซ้ำเนี่ยเขียนรูปเศษส่วนไม่ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็พวกค่าพาย ค่ารูท2เงี้ยค่ะ ไม่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ เพราะว่าค่าพายเนาะเป็นทศนิยมซ้ำ แล้วก็รูท2ก็เป็นทศนิยมซ้ำเช่นเดียวกันค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคอร์สทดลองเรียนของพี่การ์ตูนในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ